สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรงานด้านการศึกษาและทรงร่วมงานเปิดโครงการขจัดปัญหาความอดอยากหิวโหยให้หมดไปของสหประชาชาติในสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต
วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2557 เวลา 7:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 2 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยแห่งชาติติมอร์เลสเต ทรงฟังบรรยายสรุปและทอดพระเนตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งชาติติมอร์เลสเตตั้งขึ้นภายหลังเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองสงบลง เป็นการรวมมหาวิทยาลัยเดิม2แห่งเข้าด้วยกัน คณาจารย์และศิษย์เก่าได้ร่วมแรงร่วมใจกันก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งชาติขึ้นอีกครั้ง หลังจากมหาวิทยาลัยเดิมปิดลง เพราะอินโดนีเซียรุกราน ต่อมาในปี 2543 รัฐบาลติมอร์ให้งบประมาณ 1,300,000 ดอลลาร์สหรัฐ สนับสนุนแก่มหาวิทยาลัย นับเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลเพียงแห่งเดียวของประเทศ มี 7 คณะได้แก่ เกษตรศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ แพทยศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ นิติศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเปิดสอนในระดับปริญญาตรี โท และเอก นอกจากนี้ร่วมมือกับอินโดนีเซีย บราซิล และโปรตุเกส รวมทั้งมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาและวิจัยต่างๆทั่วโลกหลายแห่ง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารรัฐสภา ทรงร่วมงานเปิดโครงการขจัดปัญหาความอดอยากหิวโหยให้หมดไปของสหประชาชาติในสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2556 สหประชาชาติได้เปิดโครงการขจัดปัญหาความอดอยากหิวโหยให้หมดไปจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการประชุมคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมสำหรับเอเชียและแปซิฟิกของสหประชาชาติหรือ ESCAP ครั้งที่ 69 ที่กรุงเทพ นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตเข้าร่วมด้วย โครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ ให้ทราบตระหนักถึงปัญหาความอดอยากหิวโหย เพื่อให้ทั่วโลกบรรลุเป้าหมาย 5 ประการ คือการเข้าถึงอาหารในอัตรา100% การหยุดภาวะแคระแกรนในเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ระบบอาหารทั้งหมดมีความยั่งยืน การเจริญเติบโตของรายได้ และผลิตผลของเกษตรกรรายย่อยในอัตรา100%และการลดจำนวนการสูญเสียอาหารและการทิ้งอาหารให้หมดไป โครงการดังกล่าวเกิดจากแนวโน้มปัญหาความอดอยากหิวโหยจะเพิ่มมากขึ้น เพราะการเติบโตของประชากร เศรษฐกิจ และการเจริญเติบโตของเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศกำลังพัฒนา คาดว่าจะเพิ่มขึ้น70%ของความต้องการอาหารทั้งหมดภายในปี 2050 สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตได้รับคัดเลือกให้เป็นประเทศนำร่องของโครงการขจัดปัญหาความอดอยากหิวโหยให้หมดไป และริเริ่มการจัดทำแผนปฏิบัติการระดับชาติ สหประชาชาติสนับสนุน คาดหวังว่าโครงการนี้ในติมอร์เลสเตจะเป็นแนวทางสำหรับประเทศอื่นๆในภูมิภาคที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนี้ต่อไป องค์การสหประชาชาติได้กราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้ทรงปาฐกถาหลักเริ่มโครงการนี้
I think that it is suitable for the United Nations to start the Zero Hunger Project in Timor-Leste, because I have been in this country for 2 days, and today is the third day. I have seen a lot of projects, which is an integrated project started by people from many ministries and from civil societies, from businesses, and they all work together in making an integrated program, which is this kind of project can't be found everywhere. Sometimes if you are in agriculture, you deal with agriculture. If you are in health, you deal with health. You don't, and they're not interested in one another. But here you have integrated program. And also people, leader of high ranking, for example, the Prime Minister and many others, was very interested and committed to the program.
ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนเอนซิโนบาซิโกเฮราทรงฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของโรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 เปิดสอนปี 2548 ปัจจุบันมีนักเรียน 520 คน ครู 25 คน เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 อายุระหว่าง 12-16 ปี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ต้องดูแลโรงเรียนประถมศึกษาในปริมณฑลอีก 7 แห่งด้วย โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางการศึกษาของเด็กนักเรียนในบริเวณใกล้เคียง ได้รับงบประมาณอาหารกลางวันจากรัฐบาล 15 เซนต์สหรัฐต่อนักเรียน 1 คนต่อวัน รัฐบาลได้จ้างบริษัทเอกชนให้เข้าไปทำอาหารให้เด็กนักเรียนรับประทานวันละ 1 มื้อพร้อมสนับสนุนข้าวสารวันละ 50 กิโลกรัม ส่วนกับข้าวโรงเรียนจัดซื้อเอง อาหารปรุงตามสูตรจากกระทรวงสาธารณสุข นักเรียนจะได้รับประทานอาหารเพียงสัปดาห์ละ 4 วัน ส่วนวันพฤหัสบดีและวันศุกร์มีเพียงขนมและนมเท่านั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแนะนำผู้บริหารโรงเรียนเรื่องโครงการตามพระราชดำริด้านอาหารโรงเรียนอันมีชื่อว่าโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช 2523 ในโรงเรียนในท้องถิ่นธุรกันดารของประเทศไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้นักเรียนทำการเกษตร เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบอาหารรับประทาน ต่อมามีพระราชดำริให้นำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการการผลิตและผลผลิตทางการเกษตร ผลของการดำเนินงานนอกจากจะทำให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการดีขึ้นแล้ว นักเรียนยังได้ความรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า learning by doing หรือการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ และให้ชุมชนมีส่วนร่วมด้วย ปัจจุบันมีโรงเรียนในต่างประเทศหลายแห่ง ได้นำรูปแบบของโครงการตามพระราชดำริข้างต้นไปประยุกต์ใช้ เช่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มองโกเลีย ราชอาณาจักรภูฏาน สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ และสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการเรียนการสอนของโรงเรียนประถมศึกษาอาคานูโน โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆ มีห้องเรียนเพียง 8 ห้อง ต่อมาในปี 2543 องค์การยูนิเซฟช่วยปรับปรุงห้องเรียนใหม่ 3 ห้อง ปัจจุบันมีนักเรียน 328 คน อายุระหว่าง 6-12 ปี และมีนักเรียนชั้นอนุบาล 15 คน อายุ 4-5 ปี เวลา 14:45 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานนานาชาติ President นิโคลาโลบาโต ประทับเครื่องบินของสายการบินซิลแอร์เที่ยวบินที่ MI 295 เสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 18:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 20:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 410 เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย นายเคนเนตซีดรองผู้อำนวยการฝ่ายห้องรับรองพิเศษกรมพิธีการทูต ผู้กำกับการโรสลินแซม ราชองครักษ์กิติมศักดิ์ นายมารุตจิตปฏิมา เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา รักษาการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะเดินทางมอบถุงพระราชทานผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์บ้านน้ำรีพัฒนาและหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ราษฎรซึ่งราษฎรมีอาชีพที่มั่นคงและมีงานทำตลอดฤดูกาลตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือการพอมีพอกินพอใช้และพอเพียงต่อการบริโภคส่วนที่เหลือนำไปจำหน่ายเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ